ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมปรีซีซั่นนัดแรกของทัพเรือใบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการลองทีมและนักเตะใหม่เกือบครบทุกคน ทั้งอัลวาเรซ คาลวิน ฟิลลิป และออร์เตกาขาดเพียงฮาแลนด์ที่แฟนๆทัพเรือใบยังไม่เห็นฝีเท้าในนัดนี้ แต่ในนัดที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเราก็อาจจะได้เห็นฮาแลนด์ลงวาดลวดลายในสนามให้สมกับที่แฟนๆทัพเรือใบรอคอยกันสำหรับนัดนี้ก็เป็นทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถเอาชนะคลับอเมริกาไปได้2-1 โดยทัพเรือใบได้ประตูออกนำในนาทีที่ 30 จากเควินเดอบรอยน์ก่อนที่คลับอเมริกาจะตามตีเสมอได้1-1 จากเฮนรี่ในนาทีที่ 42 และเป็นเควินเดอบรอยน์ที่ซัดประตูที่ 2 ของตัวเองในนัดนี้ในนาทีที่ 45 หมดครึ่งแรกซิตี้นำคลับอเมริกาอยู่2-1 ส่วนในครึ่งหลังนั้นทัพเรือใบสีฟ้าก็ให้นักเตะตัวหลักได้พักแล้วส่งดาวรุ่งลงมาเพื่อสัมผัสเกมกับชุดใหญ่ทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะคลับอเมริกาไปได้2-1 ตามผลสกอร์ในครึ่งแรก